การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนนันทบุรีวิทยาในพระบรมราชานุเคราะห์ ในสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ โดยได้ทำกิจกรรมตามแผนเผชิญเหตุของสถานศึกษา เช่น การเว้นระยะห่าง การคัดกรองนักเรียน เป็นต้น กิจกรรมการเรียนการสอนที่เป็น Best Practice คือ การจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการโครงงานอาชีพ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ การจัดทำโครงงานอาชีพ เป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะที่ได้จากการค้นคว้าทดลองและลงมือปฏิบัติจริง โดยผ่านการแนะนำของครูที่ปรึกษา ทำให้เกิดองค์ความรู้ที่นำมาสร้างรายได้ในเวลาเรียน และเป็นการส่งเสริมเพื่อให้นักเรียนต่อยอดสู่อาชีพในอนาคตต่อไป การทำโครงงานอาชีพในโรงเรียนนันทบุรีวิทยาในพระบรมราชานุเคราะห์ นักเรียนได้ทำโครงงานอย่างหลากหลาย ตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน โดยใช้วัตถุดิบที่มีในชุมชนมาสร้างให้เกิดโครงงาน และยังตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เช่น โครงงานไส้อั่วสมุนไพรต้านโควิด โครงงานไวน์มัลเบอร์รี่ โครงงานไผ่พืชมหัศจรรย์ โครงงานผ้าปักชาวเขาสานงานศิลปะ โครงงานนันทบุรีน้ำพริกบรรลือโลก และโครงงานน้ำสมุนไพรไทยต้านโควิด
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการถักตอกนะคะ เพื่อทำมาเป็นหมวกค่ะ ก็คือค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็แบ่งตอกให้เป็น 7 เส้นค่ะ ทำแบบนี้แบ่งข้างละ 4 แล้วก็เป็น 3 ถักข้างที่เป็น 4 ทับ 1 อัน ยก 2 เส้น แล้วก็ทำข้างต่อไปก็ทำถักครบ 1 อัน แล้วก็ยก 2 เส้นค่ะทำไปเรื่อยๆค่ะ แบบนี้นะคะทำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะได้แบบนี้มา แล้วเราก็เอามาทำเป็นหมวกโดยการเย็บค่ะ
สวัสดีค่ะ อุปกรณ์การปักผ้าของเรามีดังนี้นะคะ หนึ่ง กรรไกร สอง เข็ม สาม ด้าย แล้วก็ผ้าที่เราใช้ปักจะมีสองแบบนะคะ หนึ่ง แบบละเอียด แล้วก็สอง แบบหาบค่ะ
สวัสดีค่ะ ประกอบของเรานะคะ จะมีขิง กระชาย มะนาว แล้วก็น้ำผึ้ง แล้วก็น้ำเสาวรส แล้วก็มีเกลือค่ะ เราจะทำแบบร้อนแล้วก็แบบเย็นนะคะ ส่วนแบบเย็นเราจะบรรจุใส่ขวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผสมนะคะก็จะมีกระเทียมเจียว เกลือ แล้วก็ผงปรุงรส พริกป่นค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำกระเทียมและหอมนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ แล้วนำลงไปทอดในน้ำมันเดือดนะคะ พอได้ที่แล้วเราก็ตักขึ้นมาพักไว้ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาเตรียมส่วนผสมกันเลยค่ะ เมื่อเตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำวัตถุดิบหลักของเราค่ะ ก็คือหอมและกระเทียมนะคะ ที่เราได้ทำไว้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
การประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนบูรณาการโครงงานอาชีพ ได้จัดรูปแบบโดยการให้นักเรียนนำเสนอผลงานในรูปแบบนิทรรศการโครงงานอาชีพ โดยมีคณะครูผู้บริหารได้ร่วมเข้าชมนิทรรศการและการนำเสนอผลงานของนักเรียน ขอขอบพระคุณ ผู้อำนวยการอรรณพ จูจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ที่ได้เข้าร่วมเยี่ยมชม และให้กำลังใจในกิจกรรมนิทรรศการโครงงานอาชีพของนักเรียนโรงเรียนนันทบุรีวิทยาในพระบรมราชานุเคราะห์
ดีนะครับท่าน ผู้ชม รายการพุธเช้าข่าวสพทที่รักและเคารพทุกท่าน วันนี้ผมนายอนบ จูจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชม ผลงานและกิจกรรมของ ลูกๆนักเรียนโรงเรียนนันทบุรีวิทยาในพระบรมราชานุเคราะห์ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน วันนี้ลูกๆนักเรียนทุกคนได้ นำเสนอกิจกรรมโครงงานงานวิชาชีพ งานอาชีพต่างๆ ซึ่งผมได้ชมทุกกิจกรรมของนักเรียนแล้ว มีความรู้สึก ดีใจและภูมิใจที่ ได้เห็นความสามารถของ ลูกๆนักเรียนทุกคน วันนี้แต่ละบูธแต่ละฐานนั้นได้ทำได้อย่างดีเยี่ยม ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนตลอดจน คณะครู ทุกท่านนะครับ ที่ได้เห็นความสำคัญ ของการส่งเสริมงานอาชีพ ให้กับนักเรียน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญในปัจจุบันเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า เด็กทุกคนนั้นเมื่อจบจากโรงเรียนไปแล้วเนี่ยนอกจากจะได้วิชาความรู้ ทางด้านวิชาการติดตัวไปแล้ว สิ่งเหล่านี้จะเป็น อีกสิ่งหนึ่ง ที่ติดตัวนักเรียนไปจนตลอดชีวิต ขอให้นักเรียนทุกคนได้นำเอาความรู้นำประสบการณ์เหล่านี้ ไปพัฒนาแล้วก็ไปต่อยอดจนกระทั่งเป็นวิชาชีพ อาจจะเป็นรายได้เสริมหรือเป็นรายได้หลักของพวกเราในอนาคตต่อไป ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ให้ความสำคัญและให้โอกาสพวกเราทุกคนได้นำเสนองานในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับ